สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ นะครับ วันนี้มีของดีจากเมืองพิจิตรนะครับ มาฝากกันนะครับ จากงานประกวดพระเครื่อง จังหวัดพิจิตรนะครับนะ มีของดีมาฝากกันนะครับ วันนี้นะครับ นะฮะ แล้วขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับนะฮะที่ ให้การไว้วางใจนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับได้เช่าหาซื้อพระกันมา เรื่อยเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้ของรางวัลของแถมนะครับ ไม่ใช่ของรางวัลนะครับ ของแถมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะใกล้นะฮะเหลือไม่เยอะนะครับ ตอนนี้นะครับ ของแถมเหลือไม่เยอะนะครับ นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะฮะมาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ A นะฮะเป็นพิมพ์ A นะครับ นะฮะเป็นพิมพ์ A นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ A นะครับ นี่นะฮะ ตามซอกนี่โหอย่างมันเลยนะครับ ตามซอกเนี่ยฮะ เม็ดที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดนี่ ไม่ใช่ฟองอากาศนะครับนะอันนี้ไม่ใช่เม็ดฟองอากาศนะครับ เป็นเม็ดดีนะอันนี้นะฮะ นะครับ นี่นะฮะเป็นเม็ดน่าจะเป็นพวกเนื้อเกินอะไรนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ ถ้ามี PFC ท่านใด นะฮะเป็นสายหลวงพ่อเงินนะครับ จะรู้เลยครับว่านี่ฮะ หน้าตานะครับ หน้าตาพระองค์นี้จะคล้ายๆองค์ดาราในหนังสือนะครับนะฮะ จะคล้ายๆองค์ดาราในหนังสือนะครับ นี่นะครับ นะฮะตามซอกนี่น่าจะเป็นพวก ผิวไฟหรือขี้เบ้าอะไรนี่นะครับเนี่ยตามซอกคอซอก จีวรอะไรนี่นะครับนะฮะ นี่ฮะดูเม็ดเกินนะครับนี่ฮะเม็ดเกินตรงใต้หน้าแข้งเนี่ยครับ ใต้ฝ่าเท้าเม็ดใหญ่ๆเนี่ยฮะนี่ใต้ฝ่ามือนะครับ ใต้คางนะครับนี่นะฮะ นะครับนี่นะฮะเอกลักษณ์ของหล่อโบราณนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะผมใจผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกขี้เบ้านะครับเนี่ยฮะตามซอกนี่นะครับ นี่นะฮะ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปรูปไว้เลยนะครับแคปรูปแล้วก็ส่งมาถามได้นะครับ สอบถามได้นะครับ นะฮะ สอบถามราคากันได้นะครับ มาส่องก้นกันบ้างนะครับนี่ฮะ สนิมนะครับกินรอยตะไบหมดแล้วนะครับนี่นะครับดูความเก่านะครับ นะฮะกินรอยตะไบหมดแล้วนะครับสนิมนะครับ นี่นะฮะดูกันชัดๆเลยนะครับนี่เนี่ย นี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูซอกนี่นะครับเนี่ย นี่นะฮะ สวยจริงนะครับพระองค์นี้สวยจริงนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ หน้าตาอย่างนี้เหมือนองค์ดาราในหนังสือเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่ฮะหลังตรงๆนะครับนี่ นะฮะนั่งตัวตรงๆเลยนะครับ พระน่ารักนะครับองค์นี้นะฮะน่ารักดีนะครับนะฮะ นี่นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ ไลน์ไว้นะครับกับเบอร์โทรนะครับ นะฮะ ถ้าสะดวกจะให้ไวสุดก็ add ไลน์เลยครับสแกน QR code เลยครับ นะฮะสแกน QR code จะไวที่สุดเลยนะครับ นะฮะสแกน QR code จะไวที่สุดเลยนะครับนี่ครับ นี่นะฮะสองเบอร์นี้เลยนะครับพี่ๆนะครับสองเบอร์นี้เลยนะฮะ นะครับ ถ้าจะให้ไวนะครับสแกน QR code เลยนะครับไวไวไวที่สุดเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆ FC ครับนี่นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับนี่นะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับจะได้ ไปสแกนไลน์กันเนาะนะครับ นะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับชมองค์ต่อไปกันเลย นี่นะฮะของดีเมืองพิจิตรนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับโอ้โหมันจริงๆครับพระเม็ดนี้เก่าจริงครับ นี่ฮะ เก่าจริงนะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่ฮะดูกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่ดูหลังนะครับโอ้โห หลังนี่สุดติ่งเลยนะฮะหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับดูอันนี้โดยรวมไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดู นะฮะนี่นะครับ โอ้มันจริงครับพระเม็ดนี้มันจริงครับ นะฮะ นี่ครับดูหน้าชัดๆกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับให้รีบหน่อยนะครับนะฮะ นะครับ นะครับนี่นานๆจะได้เจอนะครับนานๆจะได้เจอนี่ฮะดูครับ นี่ดูข้างนะครับข้างนะ โอ้โหครับ นี่ฮะ นี่นะครับ มันกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับมันกว่านี้ก็ถั่วโกแก่แล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะ ดูหลังกันนะครับนี่ส่องหลังกันนะครับนี่นะฮะดูหลังนะครับ นี่นะครับ โอ้โหหลังนี่ชอบมากๆเลยครับผมอะชอบมากๆเลยฮะหลังเนี่ยฮะ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โห ถ้าใครเล่นสายโลหะนะครับนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับหลวงพ่อเงินสององค์นี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยนะฮะ นี่ฮะหูปิงสวยๆเลยนะครับเนี่ยหูปิงสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะดูนะครับ สนิมกินหมดแล้วนะครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ เก่าจริงนะครับพระองค์นี้เก่าจริงนะครับนี่นะครับนี่ เนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับ มันจริงครับพระองค์นี้มันจริงครับ นะฮะ โอ้โหเนี่ยครับดูหลังสิครับ นี่ฮะหลังแบบนี้ครับจ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับเนี่ยหลังแบบนี้ฮะ ปล่อยหลุดมือไม่ได้เลยนะครับถ้าเจอหลังแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะฮะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นี่นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ จะดูมุมไหนนะครับจะดูมุมไหนตรงไหนเหลี่ยมไหนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีหลังนะแล้วก็ add ไลน์มาก่อนนะครับ add ไลน์มานะฮะโทรมาสอบถามกันได้นะครับนะฮะ นี่นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้ไม่เป็นจริงๆนะครับนี่ฮะ เจ้าของ ตีมาเป็น09นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเราก็ไม่เป็นซะด้วยนี่ฮะ ผมไม่อยากจะแกะซีลออกเลยซีลมาอย่างไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ นะฮะไม่อยากจะให้โดนมือนะฮะ นี่นะครับ เจ้าของเก่าบอกเป็น009นะฮะ แต่เราก็ไม่แม่นนะครับนะฮะไม่แม่นนะครับ พี่ท่านใดเป็นนะครับชื่นชอบนะครับนี่นะฮะ นะครับ ชื่นชอบก็จัดไปเลยนะครับนะฮะราคาแบ่งปันกันนะครับ นะฮะแต่หลวงพ่อเงินสององค์นี้จะราคาแรงนิดนึงนะครับนะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับจะตีกล้องให้ดูช้าๆกันทุกจุดเลยนะครับทุกมุมนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการพิจารณานะครับนี่นะฮะ ไปกันช้าๆนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ดูแลชอบดูแลใช่นะครับจัดไปเลยนะครับนะฮะจัดไปเลย นี่ข้างแบบนี้นะครับข้างประมาณนี้นะครับ นะฮะมีรอยตัดมีรอยอะไรนะฮะนี่ ฮะด้านบนนะครับนี่นะฮะเนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ เนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะมา ดูหลังกันบ้างนะครับนี่ฮะข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนื้อจะประมาณนี้เลยนะครับนะครับพี่ๆนะครับเนื้อประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับให้ไวนะครับนะฮะให้ไวเลยนะครับ นะฮะให้ไวเลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าผมเป็นนะเม็ดนี้นะโอ้โหไม่ น่าจะ เนี่ย ดูไม่ขาดดูไม่เป็นสักทีนะครับปี09นี่นะครับ นะฮะ เอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่แคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ นี่นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ดูแลชอบดูแลใช่นะครับนี่จัดไปเลยนะครับนะฮะ จัดไปเลย มาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่พิมพ์เจดีนะฮะ พิมพ์เจดีเก่าๆเร้าใจนะครับนี่ข้างหลังนี่ฮะดูหลังครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับตีกล้องให้ดู นี่ฮะชมหน้ากันก่อนเลยครับนี่ ครับเนื้อประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะ นี่นะฮะ เนื้อประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับโหนะฮะคมลึกมากเลยนะครับ เนื้อนี่โอ้โหสุดยอดเลยฮะเนื้อฮะ ดูความเก่าครับมีความเก่าให้เห็นหลายที่เลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่ครับเอามาส่องข้างกันบ้างนะครับนี่ ส่องข้างกันบ้างนะครับนะฮะ นี่นะฮะข้างนะครับนี่ ดูกันชัดๆกันเลยนะครับดูกันชัดๆกันเลย นี่ฮะประมาณนี้นะครับข้างนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับข้างประมาณนี้เลยนะครับ ส่องหลังกันบ้างนะครับหลังโอ้โหเนี่ยฮะ นี่นะครับหลังฮะเน่าๆเลยนะครับหลังนะฮะเก่าจริงนะครับพระองค์นี้นะฮะเก่าจริงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูหลังครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพระองค์นี้นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะฮะ นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ จะให้ผมถ่ายมุมไหนนะครับบอกได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ add ไลน์มา add ไลน์มาเลยนะครับ นะฮะ ตัวจริงส่องมันมากเลยครับพระองค์นี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่มาดูชิ้นส่วนนะครับนี่ชิ้นส่วนนะฮะ ชิ้นส่วน ไม่ทราบจะเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนี่แหละครับชิ้นส่วนองค์นี้นะฮะเนี่ยฮะ ดูเนื้อครับ เนื้อเก่ามากเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับนะฮะเก่ามากเลยนะครับ นี่ฮะดูตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับเก่ามากเลยนะฮะพระองค์นี้จะให้ตีก็ต้องตีเนี่ยฮะ จะตีที่ไหนได้ไหมอย่างเงี้ย นี่นะฮะเนี่ยเอาเนื้อหาตามนี้เลยดีกว่านะครับผมไม่อยากจะยัดที่นะฮะนี่นะฮะเก่าดีนะครับพระองค์นี้นะแต่เป็นชิ้นล่างนะครับองค์นี้นะฮะ เป็นชิ้นล่างนะครับเนี่ยเนื้อในจะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ เนื้อข้างในจะประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ แน่นๆใสๆนะนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับขาวๆนี่นะฮะ เนื้อในนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ฮะ นี่ฮะส่องกันเต็มๆเลยฮะไม่มีการหมกเม็ดนะครับนี่ฮะ ชัดๆเต็มๆกันเลยนะครับนะฮะ นี่มีการหมกเม็ดนะครับนี่ข้างจะประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ ดูหลังกันบ้างนะครับนี่ โอ้โหหลังนี่มันจริงๆชิ้นส่วนชิ้นนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ ว่าจะเก็บเอาไว้ดูเนื้อนะฮะก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่กันดีกว่าเผื่อพี่ท่านใดสนใจ ชอบเหมือนผมนะครับนี่ ถ้าพี่ท่านใดสนใจชอบเหมือนผมนะครับทักมาได้นะครับนะฮะ ทักมาได้นะครับนี่ฮะดูสิครับ เก่าจริงครับเนี่ยชิ้นนี้เก่าจริงนะครับ นี่ธรรมดานะครับชิ้นนี้นะครับ นี่นะฮะ พี่ๆแคปหน้าจอเลยนะครับเนาะแคปหน้าจอได้เลย นะครับ นี่โอ้โหมันจริงๆนะภาพตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับพี่ๆนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ของแถมนะครับของแถมใกล้จะหมดแล้วบอกกันอีกทีนึงนะครับของแถมใกล้จะหมดแล้วนะครับ นะฮะของแถมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ฝากกันไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับพี่ๆนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นะพี่ๆนะครับเนี่ยฝากกันไว้ อีกครั้งนึงนะครับนี่นะฮะนี่2เบอร์นี้เลยนะครับพี่ๆครับ นะฮะ2เบอร์นี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับ นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ EP นี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับพี่ๆครับ นะฮะ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับพี่ๆนะครับ พบกัน EP หน้านะครับนะฮะขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ